ค่ะสำหรับการนำเสนอของพวกเราขอเชิญทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยเราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ พุทธสถานภูสิงห์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นบันไดไปนะคะ ไปนมัสการพระพรหมภูมิปาโลนะคะ แล้วก็ชมทิวทัศน์แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่อยู่รอบๆพุทธสถานแห่งนี้นะคะ งั้นตามไปเลยค่ะ
คงไม่ยากถ้าเราจะช่วยกัน ไม่เกินฝันถ้าเราจะตั้งใจ ช่วยกันฟื้นโลกใบที่น่าอยู่ ในวันนี้คงยังไม่สายไป
ปลูกต้นไม้กันคนละต้นเดียวทำให้เขียวดูดีและน่ามอง
เราไม่ทิ้งอะไรลงแม่น้ำลำคลองช่วยกันดูแลให้สวยงาม
ก่อนที่ฟ้าจะแปรจะเปลี่ยนสี ก่อนไม่มีอากาศหายใจ
วันที่โลกของเราอ่อนล้าลงไป
เราก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปประจำพุทธสถานภูสิงห์แห่งนี้นะคะ ก็คือพระพรหมภูมิปาโลค่ะ พระพรหมภูมิปาโล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีหน้าตักกว้าง 10.5 เมตร มีพระวรกายที่สง่างาม มองภูคุ้มข้าวบนภูสิงห์ ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนที่ร่มรื่น ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ทั้งยังมองเห็นทิวทัศน์ของทุ่งนา หมู่บ้าน และน้ำในเขื่อนลำปาวอันสวยงามอีกด้วย พระพุทธบาทบนภูสิงห์ ถัดจากพระพรหมภูมิปาโล เดินต่อไปอีกหน่อย จะเป็นทางที่ทำจากสะพานไม้เล็ก เข้าไปสู่รอยพระพุทธบาท สำหรับการอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวพุทธสถานภูสิงห์จังหวัดกาฬสินธุ์ พื้นที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ล้วนเป็นเขตป่าไม้ที่มุ่งอนุรักษ์ไว้ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ค่ะสำหรับจุดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาว ซึ่งอยู่ในบริเวณแหลมนนวิเศษ แต่เดิมป่าแห่งนี้เป็นป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อชาวบ้านเข้ามาจับจองพื้นที่ทำกิน ได้แผ้วถางป่าให้โล่งเตียน แต่ยังมีบางพื้นที่เหลือรอดให้เราได้เห็นอย่างที่เป็นอยู่ ป่าไม้มีคุณค่านานาประการเช่น ปัจจัยสี่ เครื่องจักสาน สมุนไพร และยังเป็นแหล่งขุมทรัพย์ความรู้ ป่าธรรมชาติอันน้อยนิดแห่งนี้ เป็นสมบัติผืนสุดท้ายที่แหลมโนนวิเศษเหลืออยู่ คอยให้ความร่มเย็นและบอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่สมบูรณ์ของป่าเต็งรัง ยังคงมีเวลาที่จะให้ผืนป่าแห่งนี้กลับมาเหมือนเดิม ขอเพียงให้เรารักและเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ค่ะสำหรับจุดที่2ที่เราจะพามาชมในวันนี้นะคะ คือสะพานเทพสุดา เป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาว ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ สะพานเทพสุดาเป็นสะพานข้ามเขื่อนลำปาว ที่ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 498 ล้านบาท จากบริเวณแหลมโนนวิเศษ ตำบลโนนบุรี อำเภอสาสขัน จังหวัดกาฬสินธุ์ และตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ขนาด 2 ช่องจราจร ความยาว 2,040 เมตร และถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทย การอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวสะพานเทพสุดาจังหวัดกาฬสินธุ์ มีการกำหนดมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ โดยให้มีการปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ของการใช้ทรัพยากรน้ำในระยะยาว รวมถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมให้มีการปลูกต้นไม้และดูแลรักษาป่าไม้ เสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรแหล่งน้ำ การใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อให้มีวินัยในการใช้น้ำอย่างถูกต้อง รวมทั้งการอนุรักษ์น้ำอย่างถูกวิธีในช่วงฤดูแล้ง เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการใช้น้ำอย่างประหยัด และรู้คุณค่าของทรัพยากรน้ำที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสถานที่สุดท้ายที่เราจะพามาชมในวันนี้นะคะ คือพิพิธภัณฑ์สิรินธรหรือว่าภูกุ้มข้าวนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 30 กิโลเมตร เนื่องจากว่าเป็นภูเขาเดี่ยวในพื้นที่ทำให้เราสามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบได้เป็นอย่างดี ซึ่งนับจากปีพุทธศักราช 2537 ได้มีการพัฒนาพื้นที่ภูกุ้มข้าวเรื่อยมา ได้แก่ การสร้างอาคารคลุมหลุมขุด อาคารปฏิบัติการ อุทยานสัตว์โลกล้านปีภูกุ้มข้าว การปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค รวมถึงการปลูกป่า ฟื้นฟูระบบนิเวศ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะยังคงมีการดำเนินการขุดค้นและการวิจัยอย่างต่อเนื่อง ต่อไปเราจะเข้าไปชมในส่วนด้านในของพิพิธภัณฑ์นะคะ การอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวภูกุ้มข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสถาบันถาวรที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆ ที่มีความสำคัญทั้งทางด้านวัฒนธรรมและด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อให้ประโยชน์ต่อการศึกษาเล่าเรียน และก่อให้เกิดความเพลิดเพลินใจ แต่ความจริงแล้ว พิพิธภัณฑ์ไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่เก็บรวบรวม และแสดงตัวอย่างวัตถุเพียงอย่างเดียวเท่านั้น งานที่สำคัญที่สุดและถือว่าเป็นงานหลักของพิพิธภัณฑ์ก็คือ งานค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับตัวอย่างต่างๆ ที่ได้เก็บรวบรวมไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน งานเหล่านี้จะมีบริการควบคู่ไปกับห้องปฏิบัติการและห้องสมุด และเมื่อผลงานเป็นที่ยอมรับแล้ว จะนำออกเผยแพร่สู่ประชาชน
มองดูท้องฟ้า เมฆขาวที่บนฟ้านวลตาหน้ามองขอบคุณโลกใบนี้ ที่ทำให้พวกเราทุกคนเป็นเจ้าของ
โลกก็คือบ้านหลังใหญ่ ให้ทุกชีวิตอาศัยและผูกพัน โลกไม่ใช่ของเธอและฉัน แต่เป็นโลกใบนี้ของทุกคน
มาในวันนี้ อากาศที่ดีๆยังมีให้ชื่นใจ มันยังไม่สาย ต้องรักษาไว้ด้วยใจเราทุกดวง
ทำให้โลกนี้ชุ่มช่ำหวงแหนแหล่งน้ำที่สดใส ไม่ให้โลกต้องร้อนต่อไป ให้เราได้ชื่นใจไปนานๆ
โลกให้ชีวิต โลกให้ชีวิต เราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาที จะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร ร่วมคืนชีวิต ร่วมคืนชีวิต ช่วยให้โลกนี้ได้พ้นภัย จากหนึ่งเป็นร้อยเป็นแสนเป็นล้านดวงใจ รวมกันสร้างวันใหม่ คืนความสดใสให้โลก
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง